ตามนู่นไป
เช็คก่อนค่อยส่ง
คือเมื่อครั้งที่แล้วอาจารย์บอกแล้วว่าให้ช่วยแม่ก่อน
เช็คก่อน
ช่วยแม่ก่อน
อ๋อมานี้ก็ส่งแม่ใช่ไหมแม่อ๋อแม่อ๋อแม่ที่โดนสะกดหรือใครวะไม่เป็นคนงงเว้ยเดี๋ยวก่อนโดนอะไรมานะ
คือโดนของอะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเหมือนน้องยังอยู่แล้วก็อาจารย์บอกว่า
อ๋อช่วยเจ้าก่อนแม่คือเจ้าแล้วก็เองค่อยไปที่หลังคือจะ ได้เดี๋ยวขอเช็คเสร็จแล้วส่งนะแป๊บหนึ่ง สบายสบายไว้ทำใจสบายสบาย
นั่งขัดสมาธิเลยครับ
ชีวิตอันนี้ไอ้ลูกชายอ๋อโอเคอายุเท่าไหร่แล้วหนู18 ปี โต
ก่อนเขา
ฮะ
คนแรกที่ปัญหาสุขภาพ
ก็เข้าใจคนที่ปัญหาสุขภาพมันหลุดเองก็คือเป็นพี่ชายเขา โอเคขอให้พี่ชายเขา ได้ผุดไปเกิด ในภพภูมิที่ดีเดี๋ยวดูเช็คคุณไสยก่อนเนาะ เช็คของก่อนผมขอ พักล่างแป๊บนึง
มาไกลทุ่งสงนครศรีธรรมราช
ผมอยากจะยิงธนูได้แล้วเกิน จะได้ง่ายๆเนาะ เงี้ยไอ้เหี้ย
12 ชั่วโมงเองค่ะอาจารย์ขับรถมา12 ชั่วโมง
12 ชั่วโมงที่ไหนนะ
นคร
โอ้นครอ๋อทุ่งสง
ทุ่งสง
เพื่อนผมอยู่ทุ่งสงเยอะอยู่ เคยเด็กๆเคยคิดนะอยากจะไปอยู่นครศรีธรรมราชนะ เด็กๆลงเลือกหน่วยนะแต่มาอยู่ปราจีน แล้วกลับมาดวงชะตา เอามา ขอดูก่อนแล้วกันเช็คก่อนนะอย่างแรกถ้าขอให้หายมานี่ใกล้ๆ พอมันขับหายออกไปขอให้ผีหายไปแล้วหลับตา เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติเสเรอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติเสเรอนายันโตเวสะภุสะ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 อันนี้ผีหายแล้วนะทีนี้เอาลูกไปเกิดนะรอแป๊บหนึ่ง รออุปกรณ์ นะผีไม่มีแล้วเขาที่แล้วโดนตีไปเจ็บไหม
เจ็บค่ะยังเจ็บ
ช้ำเลยเนาะเพิ่งมาเสาร์ที่แล้วอ่ะ
ช้ำใช่
อุ้ยอึดชิบหายเลยเนาะ
คิวแรก
คิวแรกด้วยโดนซัดไปเลยคิวแรกใช่ไหม ผมบางทีผมจำไม่ค่อยได้ผมมองหน้าเห็นหน้าแต่จำไม่ได้ว่าเคสเป็นอะไรยังไงอ่ะจุดธูปหนึ่งดอกอธิษฐานก่อนนะลูกให้ไปเกิดนะถ้าไปเกิดได้ไปเกิดแต่ถ้าเกิดไปเกิดไม่ได้ก็มาลงในหุ่นที่แม่ได้ทำไว้ให้ นครศรีธรรมราชอันนี้ดูคลิปแม่แล้วเนาะ
เราถ่ายใกล้ได้
ได้ถ่ายใกล้ได้ตกใจไหมโดนดูคลิปแม่ไปอ่ะ น้องไม่เท่าไหร่นะ โตขึ้นอยากเป็นอะไร โอ้เฮียเปิดเป็นอย่างด้วย เอามึง กูเป็นอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วไอ้ห่า เป็นหลายอย่างกูเหนื่อยตายห่าเลย เดี๋ยวเราบอกนะฐาน บอกลูกบอกอะไรคุยอ้าวโอ้ยมาแล้วลูกใจเย็นไอ้หนูจะไปเกิด รู้ว่าเดี๋ยวรอหุ่นก่อนนะหนูนะรอของก่อนนะหนู ไปผุดไปเกิดเนาะ อยากไปเกิดหรือยังให้หนู อยากไปเกิดหรือเปล่า ฮะ อยากไปเกิดไหมหรืออยากอยู่กับแม่เอาให้แน่ไม่บังคับ รู้ไหมเอามามึงไอ้ปราบถือกล้องให้เขาก่อนกอดน้องไหม ให้กอดน้องหน่อยเอามึงเอานี่มาไปกอดน้องกอดพ่อก่อนเอามากอด เอาไปเนี่ยน้องมึงเนี่ย นั่ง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 เลย เอา บอกพี่เขาไม่ต้องห่วงนะ พี่เขาสุขภาพร่างกายปัญหาไง ปัญหาสุขภาพร่างกายอะไรต่างๆนะ โอ้ยอยากไปเกิดหรือยังเอา โอ้ เอาปัญหาเอา อยากไปเกิดไหมอ๋อมีสองดวงเอาพ่ออันนี้เป็นพ่อใช่ไหมเอาพ่อมาก่อนลูกก่อนแล้วเอาไป พ่อมาแล้วสองคนเลยเอามาทั้งสองดวงนะสองดวงจิตนะทั้งสองดวงจิตนะนะเอาบอกลูกว่าไปได้ยังจะไปเกิดไหมอะไรถามเขาคุยเขาไปคุยภาษาใต้แหละ
ไปเกิดไปเกิด
คุยเลย
พูดได้ไหม
พูด
พูด
ไอ้หนูเป็นไงบ้างเป็นหญิงหรือเป็นชายมาทั้งสองไหม
ผู้หญิงผู้ชายไหม
พูดอะไรหน่อยดิ
หญิงหรือชายหนู
ผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่งไหม
หญิงหนึ่งชายหนึ่งเหรออ๋อนี่รู้เพศอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่
หญิงหนึ่งชายหนึ่งเปล่าจะไปหรือยังจะไปเกิดไหมหนู เอาลงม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 าอมนะพระพี่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี้นะส่วนเทวาทั้งหลายนะ อยากไปเกิดหรือเปล่ายังอยู่ครอบครัวนี้อยู่ฮะ ฮะ อยากไปเกิดไหม เอายังไงให้หนู โอ้ยกูน่าจะยังไม่อยากไปอ่ะนะ เอาพ่อคุยกับเขาหน่อยแล้วเขามาแล้วอะ
ไปสู่ภพภูมิที่ดีดีกว่า
ยังไง
มาจากไหนไปทางนั้น
เขามาจากไหนเขาพี่มึงนี่ไอ้เหี้ยจะมาจากไหนไปทางนั้นไอ้ชิบหาย เขามาจากแม่มึงเนี่ยแหละ มึงอะได้เกิดแต่เขาไม่ได้เกิดมึงรู้เปล่า คือมึงอะได้เกิดแต่เขาไม่ได้เกิดจะไปไล่อย่างนั้นไม่ได้ รู้ว่าเหมือนชะตา เหมือนกับดวงยังไม่ถึงวาระเขาก็ยังไปไหนไม่ได้เข้าใจไหมเราบังคับเขาไม่ได้หรอกแค่จับเขามาลงในที่ในทางเฉยๆถูกไหม
ได้ได้ได้
จับเขามาลงอยู่ที่ทางนะไอ้หนูนะ มันจะมีหุ่นนะอยู่สองตัวที่พ่อมึงจัดมาให้กับแม่มึงจัดมาให้นะไอ้หนูนะ ไอ้หนูนะ มา อยู่ในหุ่นไหมหรือจะไป เอาอีกทีนึง อยู่นี่เนาะ ยังอยู่เนาะยังไม่ไปเนาะ อยู่ในหุ่นนะ ถือไว้ให้ผมนะ สองเราเป็นพ่อทั้งคู่เลยนะ ไอ้หนูนะมาอยู่ในหุ่นนะ โอ้โหเลือกเบลเลอร์เลยนี่ใครปั้นมาเนี่ยไอสัตว์อยู่มึงต้องใส่หมวกได้ไหมอีอ่ะ อยู่ในหุ่นนี้นะมันอยู่ในหุ่นนี้นะมันอยู่ในหุ่นนี้นะทั้งสองดวงจิตเด้อนะ ทั้งสองดวงนะมันอยู่หุ่นนี้นะมาอยู่หุ่นนี้นะ มาอยู่หุ่นนี้นะมาอยู่หุ่นนี้นะนี่อันนี้พ่อเลือกเองหรือใครเลือกให้เนี่ยชอบใช่ไหม
เด็กเอง
โอเค อยู่ในนี้เด้อ ให้ความถูกโฉลก เขายังไปไม่ได้เข้าใจนะมันก็ต้องอยู่ในหุ่นนี้แต่ถามว่าจะเอากลับบ้านไหมถ้ากลับบ้านก็เลี้ยงเหมือนกุมารทองเลยก็คือลูกเราเนี่ยแหละ ถ้าเราค้าขายแล้วไว้ที่หิ้งถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเอง
ที่หิ้งหมายถึง
ก็หมายถึงว่าทิ้งกุมารทองอะธรรมดาแหละกุมารทองอะ
นั่นแยกจากหิ้งพระไหม
เราไปดูแลไม่ถูกอีกไหม
ก็ไม่ใช่นี่ไงขนมอย่างเดียวก็เหมือนกุมารทองไม่ใช่ดูแลไม่ถูกก็เหมือนกับเราเลี้ยงเหมือนกับซื้อขนมให้อะวันพระก็ขึ้นนมเนี่ยจบ แค่วันพระเนี่ยหรือวันธรรมดาถ้าเกิดเขามาเข้าฝันเราก็ให้เพราะว่าเขาเนี่ยเขาจะไม่เกาะเราแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้ถึงเวลาเนี่ยยังไงก็ลูกเรามาปล่อยอย่างนี้
ไม่
ถูกป่ะ
กลับไปแล้วก็เดี๋ยวไปปฏิบัตินะ
ใช่ปฏิบัติธรรมก็แผ่เมตตาให้เขาเราไว้ข้างล่างเราไว้แบบล่างๆเลยก็ได้โต๊ะธรรมดาเนี่ยตั้งเนี่ย แล้วก็วางไว้ แล้วก็มีพวกของเล่นอย่างเงี้ย จบนะไว้บ้านดีกว่าลูกเราทั้งสองดวงเนี่ย นะเขารักเรานะจะบอกให้นะไอ้โจเจ้าหน้าที่ต่างๆแปลกถือนี่ไปไอ้นี่ใครปั้นไอ้ใหม่เหรอ
ไม่ใช่ของอาจารย์ดุลนานแล้ว
ตาดุลนะโอ้ โอเคไปโอ้ตาดุลโอเคนะไปแล้วนะอยู่ในนี้แหละนะเขาอยู่ในนี้นะ
ถามครับ
ให้อยู่เป็นที่เป็นทาง